Comeback กลับมาอีกแล้วพรามกินพราเลคีดรักกี้เป็นน้ำจากกับเวลาเร็วแล้วพี่เอ๋
บัณฑิตบิดฟักออฟ
เตือนเสมอแล้วทุกคนจะเล่นแต่ถ้าหากว่าจะเล่นอย่าลืม
ถูกต้อง ใส่โค้ดลดเข้าไปครับ
อ่าโค้ดนี้นะครับผมนะ
ลด
อะไรวะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอย่าลืมใส่โค้ด PDN คุณจะได้ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่าลืมไปลุ้น giveaway ของคุณแปะเขาด้วยนะครับ
อ่า
สามดอลลาร์เนี่ยมีสิทธิ์ได้ เอ็ม โฟร์ Hound ดากอนลอแรมเมดูซ่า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 สแบบสั้นๆยังไม่ค่อยมั่นใจ
เฮ้ย
ซ่าแบบใหม่ๆทำให้หัวใจเต้นทีซ่าแบบสั้นๆยังไม่ถอยถอยทุกทียิ่งกระดองปองปิ้งกระดองปองปิ้งอันนี้คือผมร้องไปเนี่ยเขารู้แล้วกูแก่
โอ้ยจริงอันนี้จริงครับผมนะกูยังรู้จักเลยรอบนี้คือผมมาแบบแดนบิ๊กบีมพี่ สี่ร้อยแปดสิบห้าล้าน
ถือว่าคุณพูดได้ดีคุณมาแบบแดนบิ๊กบีมไง
น่า
ถ้าคุณพูดว่าผมมาแบบแดนมรณะเงี้ยเฮียเริ่มเฮียแล้วเฮียแต่เริ่มแล้ว
เออแดน เออไม่ดีไม่ดีไม่ดี พี่คิดคิดว่าไงพี่คิดว่าไง
พี่คิดว่า
ในถ้ากูกระโดดจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโอ้โหเป็นไงเห็นปะ
กูไม่ได้ดูนู้นกูดูตูดมึงจริงๆเห็นครับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ
เออทำการ create battle กันดีกว่าพี่
ใช่
แต่ก่อนที่
แล้วผมจะกระโดดจะเป็นไง
โอ้พี่อย่างนั้นเดี๋ยวอย่าดีกว่ามั้งมันมันทำมามา
นะ
ทำมาทำมาทำมามันออกมา
มอยอ่ะ
ลองกระโดดลองกระโดดลองกระโดด
กูว่าคิดว่าผมควรจะโกนหมอยไหม
โอ้ยมึงควรโกนะมันแพรมออกมาข้ามซาร์ดเลยอ่ะพี่
เหรอ
ซาร์ดออกมาตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยออกข้างๆเนี่ย
ไม่เป็นไรซาร์โลน
แต่ก่อนที่ผมกำลังสร้างกล่องอยากให้พี่ช่วยอย่างหนึ่ง
ว่าไป
ฝากหน่อยพี่กดไลค์คนอะไรก็ว่าไป
อย่าลืมนะครับระหว่างที่คุณแปะสร้างกล่องก็ฟังผมด้วยแล้วก็อย่าลืมสิ่งแรกที่ผมต้องการคือกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลย กดไลค์กด Subscribe Channel นี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่า แปะสู้ๆหรือไม่ก็เนี่ยเม้นแบบเนี้ยรถกี
เอาเป็นว่าพี่แบนพี่สู้ดีกว่า
โอเคนะครับ
พี่แป๊ะสู้ๆอ่า
พี่แปะสู้ๆก็ได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องการเลยก็คือ
อ่ะคืออะไรครับ
อย่าลืมไปกดไลค์ช่องเอ่อ PDN Lust
อืม
PDN Lust เนี่ยสุดยอดจริงๆครับ
อ่า
อาจจะกลับไปลงคลิปเมื่อไหร่ก็ได้นะคุณระวังแล้วกัน
อ่า
ต้องกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้จะรับแจ้งเตือนแล้วก็ช่องแป๊ะดูดแหนมช่องหลักของเขาถ่ายเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับวันพีซเกี่ยวกับการแต่งคอสเพลย์เกี่ยวกับหลายๆเกมที่คุณต้องการดูก็ไปดูได้ที่สำคัญที่สุด จะซื้อรหัสเกมมือถือ รหัสดองต่างๆดองเพชรดองเหรียญดองทุกอย่าง อยากได้ตัวดีๆในราคาถูกๆต้องซอมบี้รัฐ ตุ้มตาม และแมมมอส แอดมินรอตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงในขณะที่คุณมีปัญหานะฮะไม่ต้องห่วงที่สำคัญเลยตอนนี้ฝากพี่หยีด้วยตอนนี้แต่กูต้องฝากตัวเองมาละ
เอ้ยเอ้ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพี่หยี
ผมต้องฝากตัวผมเองละ TikTok ผม
เออทำไมทำไม
ไปกดติดตามไว้เดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์นะกดรับแจ้งเตือนไว้ผมจะไลฟ์ทุกเกือบทุกวันอะทุกวันแทบจะทุกวันเลย
อ่ะแฮป
แล้วก็ อาจจะเป็นหกโมงครึ่งเป็นหลักนะฮะ แล้วก็มีรอบดึกอีกก็แล้วแต่วันโอเคครับตามความสะดวกของผม อันนี้สี่ร้อยหกสิบเก้าดอลลาร์เหรอ
ใช่พี่ชอบเบิงดีเบิงสวยบอกกูดิ
โอ้ย
หืม
เราเพิ่งได้กลับมาล่าสุดร้อยกว่าดอลลาร์
ใช่
อันนี้มัน ถ้าถ้าได้เนี่ยคือกำไรเลยนะ
ใช่พี่
เพราะฉะนั้น ผมจะให้คุณแปะเลือกเองดีไหมใช่ไหม
ดวงซวยซ้ำ
เหรอ
ใช่
สวยซ้ำสวยซ้อนสวยซ่อนเงื่อนเราต้องเชียร์ทีม B นะท่านผู้ชม
เชียร์ให้มันได้มากกว่าเรา
ใช่ครับทางขวาจำนวนเงินมากกว่าคือเราได้
เราแดก
เราแดกอะเราแจ๋วอะ
รักฉันบ้างหรือ
อังหรือเปล่า เอ้ย
ลาเดสไอ้เหี้ย
เราก็มีลาดอ
ฮ่าลาดอเว้ย
ลาดอแพงกว่าเว้ย อันนี้โจ๊กเกอร์
ใช่พี่ เอ้
เออ
ยวู้ฮู้
โจ๊กเกอร์ก็ต้องมีสิ่งดีหน่อยดิ อุ้ยเฮียถ้าเขียวมาวันเป็นละ
โอ้ยถ้าเขียว ดับอนาคตศูนย์เลยเฮียไม่มีทางชนะ
อันนี้ก็ อันนี้อันนี้ด้วยป่ะเนี่ยโจ๊กเกอร์ป่ะเนี่ย
เฮ้ย ใช่ใช่ก็คือถ้าท่านนี้มากกว่าชนะไงเราเราแดก
อันนี้โจ๊กเกอร์ไหมที่เปิดอยู่แหละ
ยังไม่อันนี้จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
กล่องเนี่ย โอเค โจ๊กเกอร์ก็ต้องมีแรงๆหลุดมามั่งดิ
มาละจ็อกเกอร์อันเนี้ยมันแดงละพี่โอ้โหมันไม่แดงวะไอ้เหี้ยเอ้ย
นิดเดียวไอสัตว์เอ้ย
ไม่มีไอ้กล่องเนี้ยไอ้เหี้ยไม่เปิดแม่งนะไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมึงดูนี่กล่องหยักไย่แมงมุม
มันมีดมามันมีด
มีดสองเล่ม
ไม่ต้องแล้ว
อีกอีกมีดอีก
โอ้ยถ้ามีเข้าเรานะอีฮาเลยล่ะ
อุ้ย เอามีดมามีดอีกสองเล่มไหมไอสัตว์เข้าเราอะ ใจต้องเจ็บ ทุกทนเท่าไร
อุ้ยเหี้ยเราไหม เจ็ดห้าพี่
ขอตัวแรงขอมีดที่แรงสุด
ทำลาทำลาทำลา ทำลานิ่ง
ลา อย่าลาลานิ่งไหม จงมาเฮีย
บัตเตอร์ไฟไป
มีด
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกะลีชนะอยู่พี่
มึงไม่มีทางชนะกู
ชนะกู มึงไม่มีทางชนะกู
มึงไม่มีทางชนะกูมึงไม่มีทางชนะกู
มึงไม่มีทางชนะกู
ได้อีกร้อยกว่าดอลไหมค่อยๆเก็บสะสมไปพี่แปะ
ไม่จริงใจอย่างเธอ
ใจอย่างเธอ สติฉันลอยจนยืนไม่ตรงข้าวสักมือยังกลืนไม่ลงไม่ติดข้าวปากยังกลืนกี่ปากก็กินนึกได้ยังกลืนไม่ลง
เดี๋ยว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 คนละเพลงคนละเพลงพี่คนละเพลง
อ๋อนั่นสลัน
อ่า
ส่วนกูสลัด
เฮ้ยสลัดผักครับผมนะหกหนึ่งศูนย์ชิวอยู่นะ
เราค่อยๆเรียนเงี้ยดีละ
เออดี
เพราะเราเราไปโดนสามคลิปรวดไงสามคลิปรวดมา
โห เรียบร้อยเลย
แล้วคลิปที่แล้วเรากินคลิปนี้เรากินเราเก็บหอมรอมริบดีกว่า ทีถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคุณแป๊ะเขาอาจจะ อีกไหมต่อได้ไหม
ต่อ เพราะมันน้อยต้องอัปเกรดอะไรเงี้ยอยากอัปเกรด
ไม่ได้ไม่ได้ผมอยากให้คุณแป๊ะ
เฮ้ยเราไม่ได้อัปเกรดนานเอาอะไรมา
นะ
สักทีนึงวะขำๆหน่อย หกหนึ่งศูนย์นะลองดูขำๆทีเดียว
ถ้าผมไม่เบรกคุณเนี่ยแล้วถ้าไปเสียมาโดนนะ
คนด่าด้วย
โดนด่านะ
คนด่ากูด้วย
ผมต้องมีคนเบรกอย่างผมผมว่าผมเบรกคุณไว้ก่อน